สวัสดีครับผมนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเป็น สินค้านะครับ โดรนบังคับวิทยุนะครับเป็นมินิโดรนนะครับ จากค่าย MJX นะครับในรุ่น Bugs นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในรุ่น Bugs 7นะครับ เป็นโดรน แบบมินินะครับความละเอียดของกล้องนะครับเป็น 4K นะครับ นะฮะ คุณภาพวิดีโอเนี่ยเป็น 4K นะครับแล้วก็ความละเอียดอยู่ที่ 3840 คูณ 2160 นะครับ ตัวนี้ก็น้ำหนักนะครับก็ 249 กรัมนะครับพร้อมระบบ GPS และ Google Map นะครับ แล้วก็มี Vision Sensor คือเซนเซอร์ ล็อกความสูง นะครับล็อกความสูงที่ความสูงไม่เกิน 5 เมตรนะครับโดยตัวนี้จะล็อกได้ ในเฉพาะตอนที่เราไม่ใช้ GPS นะครับถ้าเราไม่ใช้ GPS ก็จะล็อกอยู่ที่ประมาณ 5 เมตรนะครับถ้าเรา ขึ้นสูงเกิน 5 เมตร ก็จะใช้ฟังก์ชันนี้ไม่ได้นะครับต้องใช้ GPS นะครับ แล้วก็เป็นระบบ Wi-Fi 5G นะครับคือมือถือที่รองรับนะครับจะต้องเป็นมือถือที่รองรับ Wi-Fi 5G นะครับ ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ถ้าเป็นตระกูล iOS นะครับรองรับตั้งแต่ iPhone 5 ขึ้นไปนะครับถ้าเป็น Android ก็ต้องไปศึกษาดูในคู่มือนะครับว่ามือถือของเรานั้นรองรับ Wi-Fi 5G หรือเปล่า นะครับ นะฮะก็ลักษณะของกล่องก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นของแท้นะครับก็ดูง่ายๆครับ ข้างกล่องนะครับจะมีตรงนี้ Full HD 4K นะครับแล้วก็หน้ากล่องจะประมาณนี้ นะครับแล้วก็จะมี number บอกนะครับ นี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น QR code สำหรับโหลดแอปนะครับก็ทั้งได้ Play Store แล้วก็ App Store นะครับ ส่วนมือถือนะครับของหัวเว่ยในรุ่น ตัวใหม่ๆที่ไม่มี Play Store นะครับ ก็ให้ไปโหลดแอป APK นะครับ ส่วนในไอ Store APK ที่ติดตั้งมาในเครื่องนั้นจะไม่มีให้โหลดนะครับคุณต้องพิมพ์ใน Google นะพิมพ์คำว่า MRC Pro นะครับ dot นะครับ APK แล้วไปดาวน์โหลดแล้วก็มาติดตั้งเอา นะครับ Item นะครับ number B7 นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับ นะครับกล่องก็จะเป็น2ชั้น แกะออกมาจะมี คู่มือนะครับแล้วก็สติกเกอร์นะครับ คู่มือนั้นก็จะบอกรายละเอียด ในการใช้โดรนเบื้องต้นนะครับก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะศึกษาไม่เข้าใจนะครับก็ดูรีวิวผมเอาแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวโดรนบัคนะครับ ตัวก็ประมาณนี้นะครับ พับแล้วเหลือประมาณนี้นะครับโอเค อันต่อไปนะครับคือกล่องชาร์จ นี่นะครับ คือกล่องชาร์จ แล้วก็ต่อมาก็อันนี้เป็นใบพัดสำรองนะครับ มีมาให้4ใบนะครับ อันนี้จะเป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จซึ่งจะเป็น USB นะครับ ก็ไม่มีหัวชาร์จมาให้นะครับ ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ เป็น หัวชาร์จนะครับ อันนี้ก็จะมีตัว ถอดใบแล้วก็ ไขควงมาให้นะครับ ตัวนี้ก็ กางออกนะครับ นี่ครับส่วนตัวนี้จะมีแบตเตอรี่ติดตั้งในตัวลำนะครับ มีมาให้1ก้อนนะครับ ตัวที่ชาร์จนะครับ สามารถชาร์จได้พร้อมกัน2ก้อนนะครับ ถ้าเราซื้อแบตเพิ่มอีกก้อนหนึ่งก็สามารถชาร์จได้เลย2ก้อนพร้อมกัน นะครับ ก็เสียบลงไปนะครับ จากนั้นหัวด้านนี้นะครับ เสียบเข้า เต้ารับ แล้วเราก็ไปเสียบกับที่ชาร์จมือถือ ซึ่งเป็น USB หรือในรถหรือคอมพิวเตอร์ก็ได้ จากนั้นสถานะชาร์จนะครับ จะมีไฟสีแดงขึ้นตรงกลางนะครับ ถ้าเราเสียบปลั๊ก นะครับส่วนไฟสีเขียว ตรงนี้จะเป็นไฟสีแดงนะครับ ตรงกลาง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไฟสถานะชาร์จ จะเป็นสีเขียวกระพริบนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราชาร์จ แล้วถ้าไฟสีเขียวมันติดค้างนะครับ แสดงว่าเต็มนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะเป็นไฟสีเขียวถ้าเราสถานะชาร์จ เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เบื้องต้น อันนี้จะเป็นตัวโดรนนะครับ ก็น้ำหนัก งานประกอบก็แน่นนะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง 4K นะครับ ติดตั้ง แล้วก็มีตัวโลโก้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี 4K ที่ขาด้านนี้นะครับ มอเตอร์เป็น brushless นะครับเป็นมอเตอร์ที่ทนความร้อนนะครับ ตัวมอเตอร์จะติดตั้งอยู่ด้านนอกนะครับ หมุนได้จับหมุนได้นะครับ ถ้าเป็นตัว รุ่นอื่นๆนะครับ มันก็จะซุกอยู่ใน body หน่อย ตัวนี้ก็จะติดตั้งโชว์ออกมานะครับ เพื่อที่จะระบายความร้อนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับนี่เห็นไหมเป็นเซ็นเซอร์ล็อกความสูงนะครับ2ตัว แล้วก็รองรับ Memory Card นะครับ32 GHz นะครับ ก็ถ้าถ่าย 4K ความละเอียดสูงนะครับ แนะนำใส่เมมเข้าไปนะครับ แล้วเอาไฟล์จากเมมออกมานะครับ จะชัดเจน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นช่องระบายความร้อนของตัวบอร์ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นติดตั้งลูกยางกันกระแทกมาด้วยนะฮะ โอเคนะครับอันนี้ก็ประกอบแบตเตอรี่ลงไปนะครับ กดนะครับ1ครั้ง ก็ ทำการบินนะครับ ก็ต้องแกะไอตัวฟิล์ม หน้าเลนส์ออกนะครับ เพื่อความคมชัด เล็บไม่มีนะครับ โอเค นี่จะเป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ ก็จะเป็นเสาคู่นะครับ จะมีตัว เป็น บาร์โค้ดโหลดแอปนะครับ ติดเอาไว้ นี้ก็จะกางออกมานะครับ เป็นที่จับ นะครับ เสานะครับก็ต้องพับขึ้นนะครับ ทำไมต้องพับขึ้นนะครับ มันไปบัง ที่จับจอมือถือนะครับนี้ โอเค นี่เป็นที่จับจอมือถือนะครับ ใส่ของผมได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ไม่ได้นะครับ ใหญ่ไป โอเค น่าจะได้ โอ้โห เกือบไม่ได้ โอเคนะครับ รีโมทนะครับ ใช้ถ่าน 2 ก้อนนะครับ เป็น 1.5 โวลต์นะครับ ขนาด 2A ประหยัดนะครับ ปิดก่อน นะครับ ตัวรีโมทนะครับ เราจะสามารถปิดเปิด GPS ได้นะครับ ถ้าสมมุติบินในโหมด Racing คือต้องการบินแบบ ใช้ความรวดเร็วผาดแผงซิกแซกนะครับ ก็ปิด GPS นะครับ อันนี้สำหรับคนชำนาญบินเก่งนะครับ ถ้าต้องการใช้โหมด ล็อกความสูงแล้วก็บินถ่ายภาพทั่วไปนะครับ หรือต้องการใช้ฟังก์ชันที่ให้บินกลับอัตโนมัติก็เปิด GPS นะครับ นะฮะการบินนะครับต้องถ้าจะฟังก์ชันบินกลับอัตโนมัตินะครับ ต้องเปิด GPS ไว้ตั้งแต่เริ่มต้นสตาร์ทนะครับผม โอเคนะ อันนี้จะมีปุ่ม Return to Home นะครับ ปุ่มถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอคือปุ่มนี้นะครับ กด1ครั้งถ่ายภาพนิ่ง1รูปนะครับ กด ค้างถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็ยกเลิกวิดีโอก็กดอีก1ครั้งก็ยกเลิกนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่ม น่าจะปรับมุมกล้องนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา ทดสอบกันนะครับ โอเคนะครับ เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวนะเปิดรีโมทนะครับก็กดปุ่ม unlock นะครับ จากนั้นก็เปิดสวิตช์ on remote นะครับ นี่มันก็จะขึ้น สัญญาณแบบนี้นะครับพร้อมกันจากนั้นมากดที่ตัวโดรนนะครับ กด1ครั้ง ทีนี้มันก็จะเชื่อมต่อหากันนะครับที่รีโมทนะครับก็จะบอกสถานะแบตเตอรี่ของตัวรีโมท แล้วก็บอกสถานะแบตเตอรี่โดรนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขึ้นสัญลักษณ์ให้เรา calibrate นะครับ ก็ เราก็ยังไม่ต้องนะครับจากนั้นเรามา ที่มือถือนะครับ ไปที่การตั้งค่า Wi-Fi เปิด Wi-Fi นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อตัวโดรน Wi-Fi ของโดรนนะครับ กดเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ จากนั้นมาเปิดแอปพลิเคชันนะครับ MRC Pro นะครับกด Start Next คลิก นะครับนี่เห็นไหมภาพมาอย่างชัดเจนนะครับ โอเคเดี๋ยวนี้ต้อง calibrate นะครับ หมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ จากนั้นตั้งขึ้นนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา นะครับ ก็สัญลักษณ์ดอกจันตรงนี้ก็จะหายไป นะครับอันนี้คือ calibrate เรียบร้อย ที่ตัว มือถือก็จะขึ้นสีเขียวนะครับก็คือรอ GPS นะครับ อันนี้ที่รีโมทนะครับจะบอกความสูงความไกลแล้วก็ ความเร็วนะครับ ที่จอรีโมทก็เหมือนกันนะครับก็จะบอก โอเคนะครับทีนี้เราก็ต้องรอ GPS นะครับ ตอนนี้มันยังขึ้น0ดวงอยู่ นะครับต้องรอ GPS ขึ้นอย่างน้อย6ดวงขึ้นไปถึงจะทำการบินได้นะครับ ทีนี้เรามาดูโหมดต่อไปเองนะครับที่ตัวแอป มีอะไรบ้าง ครับมีถ่าย รูปนะครับ คือสัญลักษณ์ไอคอนสีขาวถ่ายวิดีโอก็สัญลักษณ์ไอคอนสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นฟังก์ชัน นะครับก็คือเราจะใช้รีโมทเป็นตัว control ก็ได้นะครับถ้าเราปัดปุ๊บมันก็จะเริ่มสตาร์ทมอเตอร์นะครับ ทีนี้เรา ใช้รีโมทนะครับ control นะครับ ถ้าเราปัดมันก็จะเป็นการสตาร์ทมอเตอร์และใช้มือถือบังคับนะครับ การใช้มือถือบังคับมันไม่ปลอดภัยนะครับ การเล่นที่ปลอดภัยคือต้องใช้ รีโมทคอนโทรลนะครับ ทีนี้มาดูต่อไปนี่คือ follow me นะครับ คือโดรนจะบินตามรีโมทนะครับ เราต้องเชื่อมมือถือ ด้วยนะครับ แล้วก็คือโดรนจะตามมือถือเรานะครับ แต่ต้องถือรีโมทด้วยมันตาม2อย่างนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ บินเป็นวงกลมนะครับ ส่วนตัวนี้ headless mode headless mode ไม่ต้องใช้นะครับ มันจะอันตรายนะครับ มันก็มีประโยชน์แล้วก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ อันตราย ใช้ หลักๆก็คือใช้2โหมดพอนะครับ follow me กับตัวนี้นะครับ ที่เหลือก็ใช้มือถือบังคับ ก็จะมีตัว take off auto นะครับ คือปุ่มนี้แล้วก็ return to home นะครับ ฟังก์ชันหลักๆที่หน้าจอมีแค่นี้ ส่วนอันนี้ก็จะเข้าไปดู พวกไฟล์วิดีโอกับ ภาพนิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดถ่ายภาพสักภาพนะครับ กด1ครั้งถ่ายแล้วนะครับ Save Photo จากนั้นมากดที่ตัวนี้นี่เห็นไหม นี่ ชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นไฟล์ภาพนิ่งตอนผมบินแล้วก็ วิดีโอไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาลงไปที่เว็บไซต์คลิกเข้าไปดูใต้คลิปแล้วกันนะครับผม โอเค ตอนนี้ GPS นะครับขึ้น 9 ดวงแล้วนะฮะ อันเนี้ย พร้อมที่จะบินนะครับ แล้วก็บินนิ่งด้วยนะครับ GPS ขนาดเนี้ย แน่นเปียเลย โอ้มันเปิดขึ้นมาได้อีกนี่หว่า อ๋อโอเค ได้แล้วนะครับ มันเปิดขึ้นได้อีกล็อกหนึ่งนะครับ นี่โอ้ใส่ได้พอดีครับ โอเค นี่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาสตาร์ทมอเตอร์นะครับ กดปุ่ม unlock นะครับ โอเค ใบพัดติดนะครับ จากนั้นก็เริ่มทำการบินนะครับ เสียงก็จะดังหน่อย นะครับ ตัวนี้มันออกแบบมาให้เพียวลมนะครับ เสียงก็จะดังหึ่งๆหน่อยนะครับ เห็นเล็กๆแบบนี้นะครับ สู้ลมได้สบายนะครับ นี่คือระบบ GPS นะครับ ในการ ล็อกความสูงนะครับเดี๋ยวกล้องนะครับ ถ่ายตัวรอบๆโดรนนะครับ ให้ดูว่านิ่งขนาดไหนนะครับ เห็นไหมนะฮะนิ่งเปี้ยเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปใหม่ นะครับนิ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะเทสความสูงขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะครับบินไกลได้ถึง1กิโลนะครับแต่ตัวมันเล็กนะครับ เราอย่าไปไกลมันจะมองไม่เห็น นะครับ มาดูกล้องนะฮะ ชัดนะครับ ตัวโดรนนิ่งเลยเนี่ยผมไม่ได้บังคับนะครับ ตอนนี้ GPS 17 ดวงนะครับ สัญญาณเต็มเปี่ย รุ่นนี้บินเร็วนะครับไม่ต้องห่วงสู้ลมสบาย ระยะการบินระยะเวลาบินนะครับก็ อยู่ที่ราวๆ19-20 นาทีประมาณนี้นะครับ นะครับให้มาดูที่ตัวจอ สะท้อนนะ เดี๋ยวผมถ่ายเป็นไฟล์ภาพดีกว่าแล้วคุณคลิก เข้าไปดูในลิงก์เว็บไซต์ผมแล้วกัน ถ่ายก็จะมีแต่สีเขียวนะครับ มีแต่ป่า ตอนนี้แบตเตอรี่หมดไปแล้วนะครับ1ขีดนะฮะ ครับเดี๋ยวผมจะเอาโดรนลงมาใกล้ๆนะครับ แล้วใช้โหมด follow me คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ ผมต้องทดสอบ อย่างละเอียดนะครับ ทีนี้ผมจะใช้ follow me นะครับ ดูที่แอปผมใช้ตัวนี้ นะครับ โดรนจะหมุนหานะครับ ดูนะครับ โอเคนะครับ ใช้ได้นะฮะ นี้จะใช้ฟังก์ชัน Return to Home นะครับ ขั้นแรกผมต้องเอาโดรนลงก่อนนะครับ แล้วขึ้นไปใหม่ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าโดรนจะกลับตรงจุดไหม เห็นไหม โอเคนะครับเดี๋ยวขึ้นไปใหม่นะครับ เนี่ยผมไปที่ 90 เมตร 90 เมตรนี่ถือว่าไกลแล้วนะฮะเนี่ยนะครับ คุณดู ครับ ทีนี้จะใช้ฟังก์ชัน return to home นะครับ คือกดปุ่มนี้ก็ได้ ปุ่มไหนดี ปุ่มนี้แล้วกัน นะครับเนี่ยนะครับ ก็จะขึ้น return to home นะครับ จากนั้นรอโดรนกลับมาเลยนะครับ ผมวางแล้ว เดี๋ยวมันก็จะมาลงตรงจุดที่มันขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะค่อยๆลงนะครับเอามาดูที่รีโมทครับ นะครับ โอ้นะครับ ความสูงค่อยๆลดลงนะครับ Return to Home นี่โดรนจะกลับมาแล้วก็ลงจอดแบบอัตโนมัตินะครับ ความคลาดเคลื่อนนะครับ จะไม่เกิน 1 เมตรนะครับ ขณะที่ผมบินเนี่ย GPS 19 ดวงเนี่ย อันนี้ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับ คงไม่เกิน ห่างกันจากจุดเดิมไม่กี่เซนนะครับ ค่อยๆลงมาแล้วครับเนี่ยโดรนเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้วนะครับ นะครับดูที่ตัวโดรนหน่อยครับ จะได้รู้ว่ากลับจริง นะครับ นะครับ รีโมทผมก็วางไว้กับที่นะครับ ผมไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายกับมันนะ นะครับ ลงนะครับ แล้วก็จะ วัดระยะแล้วก็ดับมอเตอร์นะครับ นะครับรีโมทอยู่นี่นะครับ ตอนขึ้นนะครับ ผมเอาขึ้นประมาณน่าจะตรงนี้นะครับ แต่ตอนลงโดรนก็จะมาลงตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณขึ้นบินคุณต้องมีรัศมีประมาณเป็นวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง1 เมตรนะครับ ที่จะให้โดรนมันลงได้นะครับ โอเคนะครับ เป็นไงบ้างฮะสำหรับโดรนตัวนี้นะครับ MJX นะครับ Bugs7 W นะครับ ก็เป็นสินค้าน่าเล่นอีกหนึ่งตัวนะครับ ราคาและช่องทางรายละเอียดนะครับ ผมจะลงไว้ที่ คลิปวิดีโอนะครับผม